ทนายสมเกียรติจะคิดอย่างนี้ได้ไหม เต้เป็นเพื่อนรัก ถ้าคุณบอกว่าเต้มีบุญคุณกับทนายสมเกียรติเพราะเคยช่วยด่าแทนทนายสมเกียรติ มันก็เหมือนกันเห็นไหม เต้มีบุญคุณกับทนายสมเกียรติไม่เท่ากับที่ลุงมึงมีบุญคุณกับมึงนะพวกมึงบอกว่ามึงเกิดมาได้มีกินมีใช้มาทุกวันนี้เพราะว่าลุง จัดให้มีวันนี้เพราะลุงให้ ได้เด่นได้ดังได้ทำคอนเทนต์ได้ไปดูดคลิปพวกขี้ข้าของลุงทุกคน ทำตัวอูฟูได้ซื้อรถใหม่ได้อะไรสารพัดสารเพผ่อนรถหมด กินหรูอยู่แพงได้มาจากการทำ YouTube ดูดคลิป YouTube ของคนของลุงทำ YouTube ด่าคนนู้นคนนี้แทนลุง คุณยังไม่สำนึกบุญคุณลุงคุณทำไมไม่ด่าแทน และปัญหามันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะระหว่างลุงกับบูมเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของคดีอาญาด้วยนะเขาฟ้องกันนะ บูมน้อยฟ้องลุงคุณคุณยังไม่ปกป้องผู้มีพระคุณอีกเหรอในขณะที่บอกว่าเต้มีปัญหากับอียานยังไม่ออกมาปกป้อง ลาเต้มีปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลาเต้ ถ้าเขาอยากจะเข้าใจผิดก็ให้เขาเข้าใจไปแบบนั้นทนายสมเกียรติจะต้องออกมาปกป้องใครหรือออกมาเลือกข้างอะไรไหมแล้วมาอ้างว่าเป็นเพราะดิฉันมีหลังบ้านไม่มีค่ะเดี๋ยวไปฟังต่อตอนหลัง แต่ถ้าคิดอย่างนี้เนี่ยทนายสมเกียรติจำถ้าเพื่อนเราเดี๋ยวมีปัญหากับคนนั้นทีเดี๋ยวมีปัญหากับคนนี้ทีแล้วเราต้องไปปกป้องตลอดด้วยการไปโกรธกับคนนั้นคนนี้ที่เพื่อนเราโกรธ มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของเพื่อนแล้วดิฉันคิดว่าลาเต้เป็นคน แยกแยะได้ มากกว่าที่จะไปโวยวายว่าถ้าเธอไม่มาเข้าข้างฉันเพราะฉะนั้นฉันกับเธอขาดกันดิฉันคิดว่าลาเต้แยกแยะได้เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็คิดได้ว่าเขามีปัญหากับฉันเองไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเข้ามามีปัญหากับฉันด้วย แล้วอย่างที่บอกฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลาเต้แต่ลาเต้มีปัญหาอันนี้ต่างกันนะคะ หยาดเพชรไปบอก Mai Chalawan เป็นสองคนที่คุณดูเอาก็แล้วกันคุณเพิ่งพูดว่าหยาดเพชรเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้เข้าไปอยู่กับใครที่ไหนมีปัญหาหมดนะคะคุณเพิ่งออกคลิปมาที่หยาดเพชรทำคลิปแล้วก็ด่าดิฉันเมื่อเช้าแล้วปรากฏว่าพวกแมวตาเพชรพวกปีใหม่ไมลี่พวกคือมีเหมือนพวกนายทุนเข้าไปสนับสนุนก็เป็นอันรู้กันว่าหยาดเพชรอยู่ไม่อยู่ก็ลุกขึ้นมานั่งด่าอียานโทงเทงทำไมแต่ดิฉันไม่สนใจค่ะให้คุณจัดการกันเองก็เหมือนกับกรณีของลาเต้ที่มีปัญหา กับดิฉันเพราะว่าไปฟังที่หยาดเพชรไปเล่าให้ Mai Chalawan ฟัง Mai Chalawan ก็เอามาให้ลาเต้ฟังโดยหยาดเพชรไปบอกว่า ฉันเอาชื่อเอาที่อยู่เอาบ้านเลขที่เอาคือเอา identity ของ ลาเต้เนี่ยไปให้กับโคแล้วก็ให้โคส่งให้หยาดเพชร ถ้า ลาเต้เชื่ออันนั้นเป็นปัญหาของลาเต้ แล้วแต่ค่ะดิฉันไม่จำเป็นจะต้องตอบต้องอะไรเพราะดิฉันก็เคยตอบไปแล้วว่าดิฉันไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วจริงๆก็ไม่รู้ด้วยว่า ลาเต้ตอนนี้อยู่ที่ไหนถ้าที่บ้านเก่าที่เป็นบ้านไม้ทรงไทยที่โดนยึดไปอันนั้นรู้ค่ะแต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนทะเบียนบ้านอยู่ไหนดิฉันไม่ทราบ อันนี้บอกเลยว่าไม่ทราบไม่รู้จะเอาที่ไหนไปส่งให้ เรื่องอื่นที่หยาดเพชรไปได้มามันมีอยู่ในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนอยู่แล้ว ต้องมีคนไปบอกหยาดเพชรว่าไปค้นตรงนี้แล้วจะเจอ เขาก็ไปค้นมาดิฉันก็เห็นอยู่ที่เขาโพสต์ ก็บอกโค้ชไปว่าข้อมูลพวกนี้มันมีอยู่ใน FC ทีมงานทนายประชาชนเก่าเพราะเดิมมันชื่อ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออีเกต ดิฉัน